สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะลิวัลย์อสังหานะคะ วันนี้นะคะ อ้อมก็จะพาลูกค้ามาดูที่ดินแปลงเล็กๆนะคะ เหมาะเหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็พามาดูทางเข้าแปลงที่ดินกันนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเนินขาม อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทค่ะ มีอยู่สองแปลงด้วยกัน คือแปลงที่หนึ่ง เก้าสิบเก้า ตารางวานะคะ แล้วก็มีอีกแปลงหนึ่งเป็นที่สอง เก้าสิบสี่ ตารางวาค่ะ เราจะมาดูว่าทางเข้าจะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นถนนสี่เลนนะคะ ถนนเส้นนี้ สามสองหนึ่งหนึ่ง ค่ะ หันค้าบ้านไร่ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในตัวชุมชนเนินขามเลยนะคะ เขตเทศบาลเนินขาม ชุมชนก็จะประมาณนี้นะคะ มีถนนสี่เลน แล้วก็มีเซเว่น ซีเจ นะคะ แล้วก็ร้านกับข้าว อนามัยนะคะ ซ้ายมือจะเป็นเซเว่นนะคะ แล้วก็มีของขาย ซ้ายมืออีกทีก็จะเป็น ซี เจ ทางเข้าที่ดินก็จะอยู่ตรงข้าม ซี เจ เนินขามเลยนะคะ อยู่ข้างๆสีสวัสดิ์เนี่ยค่ะ เรากำลังจะเลี้ยวเข้าไป ซอยคอนกรีตนะคะ หน้าปากซอยก็จะมีร้านค้าด้วย
ไม่ชอบมอไซค์
ร้านซ่อมมอไซค์ค่ะ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นห้องพักนะคะ
ขวามือ
เออ ขวามือพูดผิด
ขวามือ
ขวามือ โฆษณาให้เขาเลยเหรอ
ไปตัด
แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้เลยนะคะ
หลักหมุดมันอยู่ตรงไหนวะ แปลง
เธอพาผู้ใหญ่บ้านไปที่ดินของเราจะอยู่ด้านขวามือนี้นะคะ
จอดข้างบน
เดี๋ยวเราไปลงไปดูข้างล่างกันเลยนะคะ จอดข้างหน้าเลยไหม โอเคค่ะ แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ เก้าสิบเก้า ตารางวานะคะ ราคาปกติขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ตอนนี้นะคะลดเหลืออยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ และมีอีกหนึ่งแปลงข้างๆกันนะคะ เก้าสิบสี่ ตารางวาค่ะ ขายอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทเช่นกันค่ะ นี่นะคะ แปลงนี้นะคะ เก้าสิบสี่ ตารางวานะคะ แปลงนี้ เก้าสิบเก้า ตารางวา ถ้าลูกค้าซื้อทั้งสองแปลงนะคะ ราคาจะลดเหลืออยู่แค่ หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราจะพาลูกค้ามานะคะ มาดูที่ดินนะคะ ที่ดินติดถนนคอนกรีตนะคะ ถมแล้วเรียบร้อยพร้อมปลูกสร้างบ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะค่ะ แปลงนี้นะคะ เจ้าของต้องการขายด่วนนะคะ ก็ปรับราคาลงมานะคะ แปลง เก้าสิบสี่ ตารางวา และ เก้าสิบเก้า ตารางวานะคะ อยู่ที่อำเภอเนินขามนะคะ อยู่ใจกลางตัวอำเภอเลยนะคะ แปลงนี้ถ้าลูกค้าซื้อทั้งสองแปลงนะคะ คือยกแปลงไป ราคาจะลดเหลืออยู่แค่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ พร้อมโอนแล้วก็โฉนดคุดแดงค่ะ จากที่ราคาเดิมนะคะ แปลงละ สามแสนห้าหมื่น นะคะ เหลืออยู่แค่ถ้าลูกค้าซื้อหนึ่งแปลงก็จะ สองแสนเก้าหมื่น ถ้าลูกค้าซื้อทั้งสองแปลงเลยนะคะ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคานี้รีบๆเลยนะคะ ด่วนที่สุดเลยค่ะ ราคาโคประชดโควิดเลยนะคะ ค่ะ ลูกค้าคะ ถ้าสนใจนะคะ นัดดูที่ดินจริงกับอ้อมได้นะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าที่ชอบซื้อที่เก็งกำไรนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อแล้วก็สามารถขายได้เลยค่ะ เพราะว่าแปลงนี้ค่ะถูกจริงๆค่ะ จากราคาเดิมก็ห่างกันพอสมควรนะคะ แปลงนี้ถูกมากๆเลยค่ะ รีบๆเลยนะคะ
ตรงนี้จะเป็นหน้าปากซอยไอ้ทางที่เราเลี้ยวเข้ามานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไปถึงหน้าปากซอย เลี้ยวซ้ายออกไปนะครับ ราคาตลาดแถวนี้ก็จะอยู่ที่แปดแสนสองงานนะครับ แปดแสนบาท มีโครงการที่จะทำผังผังเมืองใหม่นะครับ โครงการจะทำผังเมืองใหม่ เขาจะขุดท่อน้ำใหม่ ทำใหม่หมดเลย ทีนี้ราคาจะขึ้นสูงเลย ราคานี้ก็ราคาจับต้องได้อยู่นะครับงานละสามแสนห้า
เหมาะเหมาะสร้างบ้านมาก เพราะว่าที่ดินถมแล้ว ดินเนี่ยนะคะ เจ้าของเดิมเขาถมแล้วหลายปีมากเลยนะคะ ตามไม่ไม่ยุบแน่นอนเวลามาสร้างอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็ถมสูงด้วย น้ำไม่ท่วมแน่นอน โอเค
อยู่แหล่งชุมชนนะครับ
ไปเดินค่ะดูข้างท้ายท้ายท้ายซอยกัน มีพื้นที่อะไร เดี๋ยวขนาดความกว้างและความยาวเดี๋ยวอ้อมจะขึ้นภาพถ่ายทางอากาศให้ดูอีกทีนะคะว่าขนาดเท่าไหร่ ก็ท้ายที่ดินก็จะประมาณนี้ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็จะเป็นแหลมตรงท้ายที่ดิน
แหลมตรงไหน
แหลมตรงนี้ นะคะแนวเสาเขตนี้ อันนี้ เก้าสิบเก้า ตารางวา
แหลมอยู่ตรงนี้นะครับ
แหลมที่ยืนอยู่นี่ค่ะ
ตรงนี้ อ่าตรงที่ยืนอยู่เลย
เนี่ยจะเฉียง
อ่า แล้วก็เฉียง
ตรงนี้ก็จะเฉียงตรงนี้
อ่าถึงกำแพงนู้นเลยนะกำแพงปูนฝั่งนู้น
อืม แบบนี้
สองแปลงครับซื้อยกแปลงหกแสนห้า
พร้อมโอน
ซื้อยกทั้งสองแปลงเลยหกแสนห้า
ค่ะโฉนดครุฑแดงนสสี่จอนะคะ โอเคไปดูต่อนะ ลืมบอก
แปลงเดียวเท่าไหร่
ถ้าซื้อแปลงเดียวนะคะ ราคาลดแล้วอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาถ่ายไปข้างหน้าจะประมาณนี้ เหมาะสำหรับบ้านพักอาศัย
ห่างถนนหน้าปากซอยเท่าไหร่
ค่ะ โอเค ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างถนนสายหลักสายสี่เลนที่เราเลี้ยวเข้ามานะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นค่ะลูกค้า แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่าง ซี เจ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ห่างเซเว่น สองร้อยสิบ เมตรนะคะ ห่างวัดเนินขามโรงเรียนอนุบาล สี่ร้อยหกสิบ เมตรนะคะ แล้วก็ห่างการไฟฟ้าโรงเรียนเนินขามรัฐประชานุเคราะห์นะคะ ห้าร้อย เมตร ห่างอำเภอหันคานะคะ เจ็ด กิโล ห่างถนนเส้น สามสี่ศูนย์ สุพรรณชัยนาทจากแยกวังกระชายนะคะ สิบเจ็ด กิโล แล้วก็ห่างจังหวัดชัยนาท สี่สิบ โล ห่างเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลเท่านั้นเองค่ะ
ห่างอำเภอเนินขาม
ห่างอำเภอเนินขาม
โอเค
สี่ กิโลค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจมาดูที่ดินจริงนะคะ ก็สามารถเข้ามาในที่ชื่อเพจนะคะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วแต่ลูกค้าท่านใดสะดวกติดต่อมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ